สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณมากันที่ธาตุสุดท้ายธาตุท้ายสุดแล้วนะคะ ราศีมิถุนค่ะ มากันที่ราศีมิถุน เรามาดูว่าในเดือนกุมภานี้นะคะ หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภาความรักความสัมพันธ์การงานการเงินทุกๆสถานะค่ะ สถานะคนรักเก่าจะกลับมาไหม สถานะรักปัจจุบันคนคุย มันเป็นความสัมพันธ์ ถ้าเริ่มคุยกับใคร มันจะมองถึงความสัมพันธ์ยาวๆได้ไหม สถานะซ้อนรักสามเศร้ารักซ้อนจะเป็นอย่างไรต่อไป นะจ๊ะสถานะไม่ชัดเจน สถานะจะชัดเจนขึ้นหรือเปล่า เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไปค่ะ มาดูกันว่า ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรการงานและการเงินด้วยนะจ๊ะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่เนี้ยจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณนะจ๊ะ มามิถุน งานโอ้ Four of Wands มีข่าวดีในเรื่องการทำงานเหรอคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม ได้เซ็นสัญญางานใหม่ๆ ได้เข้าบริษัทใหม่หรือเปล่า หรือคุณอาจจะ อยากได้แล้วมันไม่ได้ เดี๋ยวนะจ๊ะ ขอดูก่อนนะ อืม The Death ไพ่ของคุณเนี่ยบางคนนะคะกำลังอยากจะออกจากงาน บางคนอาจจะที่ผ่านมาถ้าคุณตกงานอยู่ ถ้าคุณตกงานอยู่คุณมีเกณฑ์ของการได้งานใหม่ เป็นการเป็นการได้งานใหม่ที่ดูมีความมั่นคงด้วย ก็อาจจะดูดี อาจจะสามารถสร้างรายได้สร้าง อนาคตให้คุณงานดีนะ งานใหม่นะคะ ถ้าตกงานอยู่ได้งานแน่อาจารย์ถ้าคนทำงานอยู่งานของคุณก็มีความมั่นคงดี แต่ว่า มีความรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมในในการทำงานอ่ะ เหมือนเราทำงานเท่าไหร่ เจ้านายก็ไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความหมายของเราเลย เราอาจจะรู้สึกถึงการ อาจจะแบบเราอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีคนไปพูดทำให้เราเสียหาย มีคนไปใส่ร้าย มีคนไปนินทาเรากับเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย การงานนะคะ ไม่แบบความรู้สึกในด้านการทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจ๊ะ ความเป็นธรรมไม่ค่อยมี อืม รู้สึกถึงการนินทาว่าร้ายหรือการแทงข้างหลังหรือการทะเลาะเบาะแว้งกับใครสักคน อาจจะเป็นเจ้านายคุณก็ได้ อาจจะเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่าก็ได้ คุณรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมกับกับสัญญาจ้าง หรือความเป็นธรรมกับการทำงานที่ได้รับ จิตใจดีนะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่น ทำบุญคนไม่ค่อยขึ้นนะคะ ช่วงนี้ เหมือนอารมณ์ความรู้สึกว่าต่อให้เราดีกับใครแค่ไหน เขาก็เอาเราเป็นนินทาว่าร้ายอยู่ดีนะจ๊ะเกณฑ์ของการทะเลาะเบาะแว้งถ้าคุณรู้ว่าใครเอาคุณไปนินทาคุณก็อาจจะไม่เอาไว้ก็ได้ <laughs> อาจจะอาจจะแบบว่า ไปต่อว่าต่อขานอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังการลงการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความเกี่ยวกับตัวคุณเองหรือไปเป็นเพื่อนคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะแต่ถ้าคุณไปขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความก็อาจจะได้รับความเป็นธรรมการเซ็นสัญญาใดๆก็ตามไม่ว่าเซ็นสัญญาในเรื่องการทำงานเซ็นสัญญาในเรื่องการค้าขายหรือลงนามอะไรก็เช็คดูให้ถ้วนทีไพ่ของคุณอ่ะที่ผ่านมาถ้ามันไม่ดีอ่ะ มันเป็นการจบนะ The Death เป็นการจบในตำแหน่งของคุณอยากจะจบเรื่องราวต่างๆอยากจะจบเรื่องราวไม่ดีเบื่อแล้วเสียใจกับ กับสิ่งที่เป็นอยู่มากพอแล้ว The Wheel of Fortune มาแล้วค่ะจักรวาลมันอาจจะถึงคราวที่ไพ่ The Death ไม่ได้เป็นไพ่ที่ไม่ดีเสมอไปจบเพื่อเริ่มต้นใหม่แต่มันอยู่ในตำแหน่งที่ อยู่ในใจของคุณอ่ะมันเป็นตำแหน่งไม่ได้สำคัญมากแต่คุณอยากจะแบบ ลืมเรื่องราวต่างๆลืมความเศร้าหมองความเสียใจความผิดหวังอยากจะลบเลือนเรื่องราวต่างๆออกไปจากใจออกไปจากความรู้สึกเบื่อเหลือเกินแล้วอารมณ์นี้ งานไม่ค่อยงานเนี่ยถ้าคุณได้งานใหม่ดี ถ้าอยากจะออกจากงานเก่าก็คิดดูดีๆก่อนเพราะว่างานเก่าคุณมีความมั่นคงอยู่นะใช่มันอาจจะไม่ถูกอกถูกใจเราหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ความเป็นธรรมก็จริงแต่ว่ามันยังเป็นความมั่นคงมีงานแล้วก็มีเงินได้อยู่ นะจ๊ะแต่ถ้าอยากได้งานใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ที่ดีด้วยชีวิตจะดีขึ้นมากๆเลยและเรื่องของความรักค่ะบางคนนะในบางคนนะความรักดีๆของคุณอาจจะได้ข่าวดีในการได้ตบได้แต่งกันแต่อยากแต่งงานแล้วอยากอยู่กินกันแล้วแต่ไม่มีตังค์หรือเปล่าอาจจะไม่มีตังค์หรือว่าต้องเสียเงินเสียทองในการจัดงานอะไรอย่างนี้นะคะชีวิตกำลังไปได้สวยนะถ้าคุณถ้าคุณอาจจะที่ผ่านมาชีวิตคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่การเริ่มต้นใหม่เป็นครอบครัวการมีข่าวดีสำหรับความรักครั้งใหม่ก็ค่อนข้างทำให้คุณคุณรู้สึกตัวเองอ่ะอยากหยุดอยู่กับใครสักคนละอยากมีครอบครัวละอยากแต่งงานแล้วเออแต่แต่ทีเนี้ยคนที่เราคบอยู่อ่ะคนที่เราดูอยู่อ่ะมันก็อาจจะยังไม่ตรงจิตตรงใจแล้วก็คนที่เราคบหาเขาก็อาจจะไม่ได้มีจิตใจเดียวกับเราเขายังอยากคบกับเราไปเรื่อยแต่เราอยากอยากลงหลักปักฐานแล้วอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะอืม ไปกันที่คนโสดค่ะคนโสดโสดแบบโสดสนิทไม่มีคนคุยเลยนะแบบโสดโสดเลยนะจะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้างไหมไพ่ไม่ได้ตอนนี้นะคะไพ่บังเกิดขึ้นอดีตปัจจุบันอนาคตบางทีดูไปตอนนี้มันยังไม่มีใครเข้ามาแต่จะมีคนเข้ามาสามเดือนหกเดือนเนี้ยมันจะมีคนเข้ามาหรือมากกว่านี้มันจะมีคนเข้ามาไหมอารมณ์ประมาณนี้แต่คนมาบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครเลยไม่มีจริงๆยังไพ่อยู่ได้สามเดือนหกเดือนนะจ๊ะ จะมีคนใหม่เข้ามาไหมโอ้แม่เจ้าโอ้โห มีคนเข้ามาแต่คุณไม่ชอบ คนเก่ากำลังจะจากไปและคนใหม่กำลังจะเข้ามา อาจจะเกิดอาจจะได้คนใหม่ๆจากการเดินทาง หรือเป็นต่างชาติต่างภาษารักทางไกลก็ได้ แต่จะเอาหรือเปล่ายังต้องพิจารณา ยังไม่อยากเปิดหัวใจกับใครสักคนเลย กลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจ กลัวความเจ็บ หรือบางคนยังอยู่ในความเจ็บที่ยังไม่ได้คิดจะอยากเริ่มต้นใหม่กับใคร คนโสดก็ยังคงโสดไปก่อนค่ะ ยังคงต้องโสดไปก่อน แต่ว่าเหมือนคุณโสดแหละ แต่ว่าในใจของคุณมีใครสักคนที่ซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นคุณยังไม่ลืมคนเก่า ถ้าคนเก่าไม่ไปคนใหม่ก็เข้ามาไม่ได้ หัวใจเรามีห้องเดียว นะจ๊ะ หัวใจเรามีสี่ห้องไหม เขามานั่งอยู่เต็มช่องแล้วอะ แล้วใครคนอื่นจะเข้ามาได้ไหมล่ะ นะจ๊ะเมถุน อ่ะ สำหรับคนโสด สถานะไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนขึ้นไหม บางคนไปขอพรมาเหรอจ๊ะ ไปขอพรความรัก ขอกับพระพิฆเนศมาเหรอ ไปทำบุญไปขอพร อ่า ถ้าถามว่าจะชัดเจนขึ้นไหม ว่าทำไมถึงมองดูความสัมพันธ์ที่มาดูมีความแตกต่างล่ะ ความเช็ด ความชัดเจนในความสัมพันธ์คือใครสักคนอยากเดินจากไปมากกว่า ไม่ได้อยากให้มันชัดเจนแล้ว เพราะว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราผิดหวัง เราเสียใจ เราเสียโอกาส เราเสียความรู้สึก อยากจะจบมากกว่าอยากจะชัดเจนแล้วค่ะตอนนี้ โอเคไหม อ่ะ ไปที่คนรักเก่าค่ะ คนที่เลิกกับคนรักเก่าไปค่ะ คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ เขาไปหาเงินแล้วค่ะ ถามว่าจะกลับมาไหมเหรอ มันเป็น lover อ่ะ มันเป็น lover คนรักเก่าจะกลับมาไหม บางคนเขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่แล้ว คนที่มีสตางค์ คนที่ support เขาได้ คนที่เขาเห็นว่าดีกว่าเรา <laughs> เหมือนกับ เหมือนกับเขาก็ไม่เลือกเราตั้งแต่ต้นไหม มันเป็น lover มันเป็นรักที่เราต้องใช้ความอดทน แล้วก็เป็นรักที่มีผลประโยชน์ต่อกัน มันไป มันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงในความสัมพันธ์เนี้ย เขาอาจจะไปหาคนที่ดีกว่า คนที่รวยกว่า ตำแหน่งดีกว่า ฐานะดีกว่า สามารถเติมเต็มในสิ่งที่เขาต้องการได้ ยากต่อการกลับมาค่ะ โอเคไหม กลับมาก็ไม่ได้ work หรอก อ่า ยากต่อการกลับมา ถ้าคุณไม่ไปง้อนะ อ่า รักสามเศร้าค่ะ คนที่อยู่ในสถานะรักสามเศร้ารักซ้อน สถานะนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ ก็เรารักกันใช่ อยู่แบบนี้แหละค่ะ มีปัญหา มีอุปสรรควนเวียนกลับไปกลับมาเจ็บปวด เจ็บปวดรวดร้าว แต่ก็เลิกกันไม่ได้ค่ะ ยังไม่ขาดจากกัน จะวนจะเวียน จะวนจะเวียน บางคนนะเลิกกันไปแล้ว แต่ใจยังไม่เคยลืมกันได้เลย ยังมีความผูกพัน ยังมีความรู้สึกถึงความ เหมือนมีอะไรสายใยบางๆ พันธนาการบางอย่างมันดึงจิตดึงใจดึงความรู้สึก อยู่ก็ไม่ได้เป็นสุขไปก็ไม่ได้เป็นสุข ก็อยู่มันแบบนี้แหละ อยู่ๆไปๆกลับ สถานะไม่ชัดเจนยังคงไม่เอ๊ะสถานะรักสามเศร้ายังคงเป็นรักซ้อนและสามเศร้าอยู่ตรงนี้ต่อให้ตัดสินใจต่อให้พูดคุยต่อให้จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็ตาม ความรักนี้ไม่ได้ดีไปได้ค่ะ อ่ะไปกันที่ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในเดือนนี้ค่ะ ข้อควรระวังของคุณในเดือนนี้ค่ะ การตัดสินใจ ใช่ มันมีสองประเด็นอ่าข้อควรระวังการตัดสินใจค่ะคุณระระระรังกับการตัดสินใจคุณระระระรังกับ หวงแหนความโสดเหรอ หนึ่งบางคนอยากโสดบางคนอยากแต่งงานในไพ่ใบนี้ที่เห็นอยากแต่งงานแต่ก็ไม่เห็นมีใครเข้ามาที่สามารถจะมองถึงการแต่งงานชีวิตครอบครัวได้ ข้อควรระวังเหรอเหมือนคุณกำลังตัดสินใจไม่ได้อะ คุณกำลังตัดสินใจไม่ได้ในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะตอนนี้ค่ะจะเป็นโสดต่อไปหรือจะแต่งงานดีหรือจะมีคอมมิกดีหรือจะเลือกใครดีหรือจะยังไงดีไม่อยากตัดสินใจไพ่ของการไม่ตัดสินใจไพ่ของการปิดหูปิดตาไม่รับไม่รู้ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามกรรม อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ถ้าลังเลต่อการตัดสินใจหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ก็อย่าด่วนตัดสินใจ ไม่ใช่เราเลือกในการพิคิดวินิจพิเคราะห์พิจารณาไม่ใช่เลือกโดยรีบไม่ต้องรีบอะไรก็ตามถ้าเป็นคู่อะไรก็ตามของในโลกใบนี้อะไรที่ใช่ของเราเขาจะรอเราอยู่ตรงนั้นอะไรที่ใช่ไม่ต้องพยายามอะไรใช่คือใช่เหมือนเวลาเราซื้อที่ดินอะบางทีเราโหเรามีตังเราก็ซื้อไม่ได้นะที่ดินอะเขาไม่ได้เป็นของเราแต่อยู่ๆเราจะได้มันก็ได้เพราะที่ของนั้นเป็นของเราเหมือนกับคนนั่นแหละค่ะอะไรที่ใช่มันคือใช่ไม่ต้องพยายามมากขนาดนั้นถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามบุญตามกรรมตามวาสนาไม่ต้องพยายามขนาดนั้นไม่ต้องอยากได้ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยชีวิตคุณไปตามวิถีของคุณเนี่ยเก้า เก้าเหรียญเนี่ยถ้าคุณอยากจะอยู่กับเก้าเหรียญอยากจะอยู่กับครอบครัวก็อยู่ไปก่อนถ้าหาคนมาแต่งงานไม่ได้หามาแล้วไม่ดีจะเอามาเพื่ออารมณ์นี้นะจ๊ะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เดี๋ยวเราจะไปคอนใน อี พี หน้าแล้วกันนะจ๊ะโอเคไหมสวัสดีค่ะ